English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X ตอนนี้นีน่ามาอยู่ที่เอโดะวันเดอร์แลนด์เมือง Nikko ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจให้ทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลยล่ะค่ะ ผู้ชมคะมุมนี้น่าสนุกจังเลย อยากจะไปเล่นกับเด็กๆบ้าง นีน่าขอไปเล่นกับเด็กๆก่อนนะคะ ไปละค่ะ โห เห็นคนอื่นเขาใส่ชุดญี่ปุ่นสมัยโบราณแล้วนีน่าอยากจะลองบ้างจังเลยค่ะ ถ้าเราใส่ชุดอะไรที่เราไม่เคยใส่หรือว่าลองชุดสวยๆชุดหนึ่ง แล้วเราอยากจะรู้นะคะว่าเราดูเป็นยังไงบ้าง ประโยคที่มีความหมายว่าฉันดูเป็นยังไงบ้าง ภาษาอังกฤษคือ How do I look? How do I look? ฉันดูเป็นยังไงบ้าง กิโมโนคือชุดประจำชาติของชาวญี่ปุ่น ชุดประจำชาติภาษาอังกฤษคือ national costume national costume ชุดประจำชาติ วันนี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ